สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปอนจิราสาวิชัยค่ะ เป็นนักศึกษาประจำฐานอาชีพ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ฐานเรียนรู้ที่ สี่ การสานเปลและสุ่มจากไม้ไผ่ค่ะ ค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ การจัดการอาชีพในปัจจุบันมีความสำคัญมาก จึงเป็นการพัฒนาของประชากรในประเทศให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะในการประกอบอาชีพค่ะ เป็นการแก้ไขปัญหาการว่างงาน และส่งเสริมความเข้มแข็งให้แก่คนในชุมชนค่ะ การจักสานจึงมีความสำคัญมากในการพัฒนาชุมชนให้เป็นให้เป็นอาชีพได้ในชุมชน ผู้ประกอบอาชีพจึงมีประสบการณ์อย่างมาก และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนรุ่นหลังได้พัฒนาฝีมือ อาชีพนี้จึงเป็นอาชีพที่น่าสนใจ และสืบทอดภูมิปัญญาต่อคนรุ่นหลังค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ ผู้เรียนนะคะ มีด้านความรู้ด้านอุปกรณ์ การจักสานสุ่มจากไม้ไผ่ค่ะ และผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ค่ะ ผลการดำเนินงานสอดคล้องตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ดิฉันได้เลือกใช้วัสดุ และการจักสานจากไม้ไผ่ทำให้มีกระบวนการหลากหลาย และมีความรู้ด้านการตลาด ช่องทางการจัดจำหน่ายประเภทออนไลน์นะคะทำให้ดิฉันเกิดความคุณธรรมด้านความขยัน ความประหยัด ซื่อสัตย์สุจริต และความสามัคคีมีน้ำใจในชุมชนค่ะนำไปสู่ สาม หลักการนะคะ ความพอประมาณ ชั้นเรียนรู้กิจกรรมและฝึกทักษะอย่างเหมาะสม กับวัสดุที่ใช้ให้สอดคล้องกับกิจกรรม ด้านการมีเหตุผลนะคะสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
การดำเนินงาน
สอง สาม สี่ ดังนี้ค่ะ ดิฉันมีความรู้การเลือกวัสดุ การจักสานจากไม้ไผ่ มีกระบวนการสานที่หลากหลาย มีความรู้และการตลาด ช่องทางการจัดจำหน่าย ให้เกิดความรู้เหล่านี้ค่ะ ดิฉันได้เกิดคุณธรรม ด้านความขยัน ความประหยัด ความสุจริต ความสามัคคี และความมีน้ำใจในชุมชนค่ะนำไปสู่สามหลักการนะคะ ความพอประมาณ ชั้นเรียนรู้และฝึกทักษะอย่างเหมาะสม วัสดุที่ใช้นะคะ การฝึกการสอดคล้องความต้องการ โดยมีวิธีฝึกทักษะจากการสานไม้ไผ่ จากฐานการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับตัวเองค่ะ ทำให้สามารถสานสุ่มสานสุ่มจากไม้ไผ่ เอาไว้ใช้ในครัวเรือนในชีวิตจริงนะคะ และลดค่าใช้จ่ายและสามารถสร้างรายได้ และสามารถเตรียมวางแผนสร้างภูมิคุ้มกันโดยการศึกษาช่องทางการจัดจำหน่ายเข้าสู่ตลาดออนไลน์นะคะ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เป็นต้นด้วยค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดจากการส่งเสริมความสมดุลพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง สี่ มิติค่ะ ดิฉันได้เลือกวัสดุอุปกรณ์ ความคุ้มค่า ความประหยัดมาจากสานเป็นสุ่มไก่ นำผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้จริงในครัวเรือน รายจ่ายที่ไม่ต้องซื้อมา และการแจกแจงในชุมชนทำให้สังคมเกิดความปฏิสัมพันธ์ค่ะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นำสิ่งที่มีอยู่แล้วในชุมชน ให้ให้เกิดมาสร้างรายได้ เกิดเป็นวัฒนธรรมในชุมชน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากความสมดุลและการพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง สี่ มิตินะคะ ดิฉันนำวัสดุอุปกรณ์นะคะ ให้ถูกต้องและคุ้มค่า สามารถนำสุ่มไก่ และนำผลิตภัณฑ์เนี่ยไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อลดค่าใช้จ่าย และสามารถแจกแจงในชุมชนค่ะ ทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ และเกิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่มีอยู่แล้วในชุมชน และนำมาสร้างรายได้เกิดเป็นวัฒนธรรมของชุมชน และต่อยอดภูมิปัญญาของท้องถิ่นค่ะ คัด <laughs> ค่ะ และดิฉันนำศาสตร์สามศาสตร์ทำให้ฉันได้น้อมนำศาสตร์สามศาสตร์ทำให้งานประสบความสำเร็จดังนี้ค่ะ ศาสตร์พระราชานะคะนำหลักการรู้จักการประหยัดเรียบง่าย เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้พึ่งพาตนเองและพออยู่พอกิน ด้านเศรษฐกิจพอเพียง และการทำงานอย่างมีความสุขค่ะ และด้านสากลค่ะ ดิฉันนำหลักวิทยาศาสตร์ การจำแนกสี คณิตศาสตร์ การทำรูปทรงและขนาด การนับเส้นขนาดและระยะห่าง และสาขาการงานอาชีพค่ะ ส่วนด้านศาสตร์ท้องถิ่น ดิฉันได้รู้จักการจำแนกหลายรูปแบบ ทำแม่แบบ และสานด้วยมือ และการดูแลผลิตภัณฑ์ค่ะ ค่ะ ดิฉันได้นำความรู้จากการสานเปลและการสานสุ่มจากไม้ไผ่ ได้ถอดความรู้และนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ